เตาไม่ใช้แก๊สรุ่น 10 นิ้วใช้งานจริงจากลูกค้าครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าก็ได้ทำการสั่งเตารุ่น 10 นิ้วไปนะครับ test ทำการจุดไฟนะครับ ดูครับไฟแรงมากๆเลยนะครับ
เออ
ตัวนี้นะครับลูกค้าก็จะเอา
แล้วเร่งเลย เร่งพัดลมมันแล้วตัวเนี้ย
เตาตัวนี้นะครับ ไปทำการต้มหม้อบอยเลอร์นะครับ หม้อบอยเลอร์ตัวนี้นะครับก็เป็นหม้อต้ม เพื่อที่จะเอาไอน้ำที่เดือดนะครับ ไปทำการอบเห็ดนะครับผมตัวนี้ก็เป็นหม้อต้มอบเห็ดนะครับ นี่ครับก็สังเกตดูไฟที่ ก้นหม้อต้มนะครับ ไฟแรงมากเลยนะครับ ลูกค้าก็บอกว่าใช้น้ำมันเพียงแค่หยดๆเข้าไปในเตาเท่านั้นนะครับ ไฟก็ได้แรงแบบอย่างที่เห็นเลยนะครับเนี่ยครับเพียงแค่หยดๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้ไฟที่แรงแบบนี้เลยนะครับ ปกตินะครับลูกค้าก็จะใช้แก๊สนะครับทำการต้มนะครับ ก็สิ้นเปลืองแก๊สมากๆเลยนะครับ ลูกค้าบอกเพราะว่าลูกค้าใช้เตาขนาด 10 นิ้วนะครับ ก็เป็นขนาด KB10 นะครับ ก็สิ้นเปลืองแก๊สมากเลยครับ ลูกค้าก็ได้ทำการสั่งเตาไม่ใช้แก๊สรุ่น 10 นิ้วไปนะครับ ก็ช่วยประหยัดมากๆเลยนะครับผมก็หน้าเตาขนาด 10 นิ้วนะครับ ท่อฝักบัวข้างในเตาก็ขนาด 4 นิ้วนะครับ ก็จะได้ความแรงของไฟนะครับ สามารถต้ม หม้อบอยเลอร์นะครับ เพื่อเอาไป อบเห็ดได้แบบสบายๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็ไฟแรงมากครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะนำเตาไม่ใช้แก๊สรุ่น 10 นิ้ว ไปทำการ ต้มหม้อบอยเลอร์แบบนี้นะครับผมก็สามารถสั่งจองทำเข้ามาได้เลยนะครับ ไฟแรงแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ